โมเดลว่าแดนเนี่ยมันจะมีหนูตัวหนึ่ง หนูเหี้ยเลย ซาเวีย
หนูซาเวีย
เกเรจะมีหนูตัวหนึ่งหนูท่อมจะมีรูของมันรูท่อของมันแล้วมันเวลาเสาร์อาทิตย์
เออ
เสาร์อาทิตย์เขานอนดูทีวีกันใต้ใต้ใต้ตึก ไอ้หนูตัวเนี้ยชอบวิ่งขึ้นมากัดคน
เฮ้ย
กัดขาแล้วก็วิ่งกลับรูไปเงี้ยกัดเลือดพุ่งเลยนะ
โอ้โห
กัดนี่โอ้ยแบบว่าเลือดพุ่งเลยอะเรานึกภาพออกหนูวิ่งวิ่งมาแล้วกัดขาแล้วก็วิ่งลงท่อเดี๋ยวว่ามันมันซาเวีย
อืม
มันทำอย่างเงี้ยไปหลายคนแล้ว
อืม
แล้วมันกัดเนี่ยแล้วมันหนูสกปรกเนี่ยมันติดเชื้อหรือเปล่าทำอย่างเงี้ยบ่อยๆ
อืม
ทำบ่อยๆบ่อยๆจนต้องต้องจัดทีมล่าสังหาร เอาไว้ไม่ได้หนูตัวนี้เพราะเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนหวาดระแวงหลอนกันหมดแล้วไงนอนเพลินๆดูหนังกำลังได้ feel แม่งกัดขาเลือดพุ่งเลยเงี้ยแล้วก็วิ่งหนีไล่จับมันไม่ทันเนี่ย
เออ
ก็เลยจัดทีมล่าสังหาร
อืม
ล่าสังหารแล้วก็สุดท้ายจับได้ผมได้เลยฟังมาลูกน้องมาได้กันจับได้จับแล้วทำไงมะ หักเลย
อืม
โป๊ะเดียวจบ